อ้าย ไว้ทอดให้คนน้อย
สวัสดีครับผม มื้อนี้ลูกค้ากับ
ครับผม
ครับผม รถทางคนก็ได้ บรรยากาศดีแล้วมื้อนี้พุ้น เดือนก็ออกแล้ว โอ้ มันจะค่ำแล้วมื้อนี้แล้ว เดือนก็ออก ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งมื้อนี้ บ่มีฟ้ามีฝน บ่จักว่าทีมงานมันเฮ็ดแต่กินเนาะทางล่างนะ เดี๋ยวจั่งคอยติดตามตอนต่อไปพี่น้อง
มื้อนี้ก็นั่นเด้อครับ บาดนี้ มื้อนั้นอบไก่ มื้อนั้น กับย่าง กับปิ้ง มื้อนี้สินึ่งครับ นึ่งเอา ตอนนี้ตำเครื่องตำหยังแล้วก็มีข่าตะไคร้ กระเทียม พริกไทย ตำแล้วก็มาสับไก่ก็บ่เฮ็ดตอนน้อยหรอกครับ บัดยามกินจั่งสับก็ได้ เพราะว่าไก่มันเป็นไก่บ่ใหญ่ ก็เอามาคลุกครับ คลุกแล้วเราก็สิ คลุกเสร็จเรียบร้อย ปรุงเรียบร้อย น้ำปลา ผงชูรส รสดีหยังก็ใส่ไปเบิดเรียบร้อยแล้ว คนให้มันเข้ากันแล้วก็นึ่งเอา เอานี่ฮองครับ นี่ เอามันไปใส่ เออ นี่ เอานี่ใส่ครับนี่ จะเอาเนี่ยใส่ฮองเอาเลยครับ บ่ให้น้ำมันลง เฮาจะเอาน้ำซุปมันพร้อม เอาไว้ซด เอาน้ำซุปมันไว้ซดอันนี้ ถ้าเฮานึ่งใส่เอาใบตองฮองซึ่งแล้วน้ำมันก็ลงไปทางใต้พุ้น มันบ่คัก เฮานี่เอาแต่น้ำ อันนี้บ่ได้น้ำของไก่มันเลยนี่ เฮาจะเอามาใส่จังซี่ครับนี่ ใส่จังซี่เลย ใส่แล้วก็ไปใส่ซึ่งนึ่งเลยครับ บ่มีหยังหรอก ขั้นตอนก็บ่ได้หลาย คือเฮาเฮ็ดแบบง่ายๆ เฮาเฮ็ดจังซี่ เฮาก็นึ่ง เอาใส่จังซี่ ตอน เฮาสิได้น้ำมันพร้อมครับ น้ำซุป น้ำซุป ทีนี้มีได้ใส่ ได้น้ำซุปมันพร้อม
ใส่สองถาดเหรอป๋า
ครับ ใส่สองชั้น สองอันพุ้นละ ไก่มันหลาย ไก่มันหลายเด้ ใส่สองชั้น นี่นะครับ นี่ครับ มักใส่หอมก็ซื้อต้นหอมมา ซอยหั่นใส่สองข้อมือ หั่นโห้ยหน้าไว้แล้วก็นึ่งเลย ใบขี้หูด เอาใบขี้หูด เอา ลืมใบขี้หูดก่อน เอาใบขี้หูดจั่งมาโห้ยใส่กันดอก ยากดอก
ใส่ทีหลังก็ได้ ข้างบนเลย
พอดีเลย สองอันพอดีละ เอ้า พอดีละ สองอัน เข้าไป สองอันพอดีเลย
ไก่บ้านอย่างดีเด้อนี่
ครับ ไก่บ้านเฮานี่ล่ะ บ่แม่นไก่พันธุ์ไก่หยังเด้ ไก่บ้าน อันนี้เท่านี้แหละครับ บ่มีหยังดอกนะ
น้ำบ่ทันได้ น้ำบ่ทันทิ่มบ่ทัน
บ่ครับ เอาใส่ในนี่ล่ะ เอาใส่ในนี่ น้ำก็แบ่งใส่ เป็นน้ำซุป ครับ เดี๋ยว เอาอันนี้สองชั้น เฮ็ดสองชั้น เพราะว่ามันมี มันหลาย เอาสองชั้น สองชั้นพี่น้อง
เอาเทเลยกัน
เออ ชั้นหนึ่ง ใส่
โอ้ ได้กินอาหารอยู่เถิงได้มื้อนี้เนาะ สองชั้นพุ้นเด้
เออ กินได้สองชั้นพุ้นนะ เรียบร้อยพี่น้อง บัดนี้เอาฝาปิด
ฝาปิดก็บ่เห็นซ้ำบาดนี้ บ่ได้เอา ลืมเอามา
โอ้ หว่าหาบอกหลัง ปิดฝาพี่น้องเอ้ย บาดนี้ รอบาดนี้
ประมาณ เอา จะเป็นย่านแฮงไร เออ อันมีสองชั้นเด้พี่น้อง ในทางเทิงนี้ก็มันมีปลาย่างอีกอยู่เทิงนี่ พุ้น เอ้ย ยังบ่หมดอยู่ปลาย่างพี่น้องเอ้ย ขายบ่หมด จักย่างไว้ได้ไว้กิน
นี่บ่ได้นี่มันมีซี่
เป็นจังได๋ป๋า สุกแล้ว
สุกแล้วเด้ แม่นสิตักได้บาดนี้พี่น้อง
ป๊าด นึ่งไก่สูตรนี้
เบิ่งเอา เบิ่งเอา
สูตรมีน้ำพร้อมเนาะ
ครับ น้ำซุปพร้อมเลย
ป๊าด คักคักคัก เอาตัก ตักลงสู่จอบัดนี้หั่น
เอาจัดการตัก
เอ้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ย
ตักใส่จาน
อันนี้ก็สูตรอีกแบบหนึ่งเนาะป้าเนาะ
ครับ สูตรหนึ่ง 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 อันนี้
บ่แม่นอบ นึ่ง
นึ่ง นึ่ง นึ่ง
นึ่งเอาน้ำไว้
นึ่งเอาน้ำไว้ซด
นึ่งสูตรน้ำ
นึ่งเอาน้ำไว้
มันก็คักของอีเด้
เฮานึ่งอันนั้นแห้งหลายมันบ่ได้ นึ่งเอาใบตองฮองหั่น
เออ
มันบ่ได้ซดน้ำ ว่าง่ายๆ
นึ่งตัวนั้น
เอาน้ำไปพร้อมบ่นี่
เอาน้ำ
ฮะ
เออ เออ เออ
ใส่ถ้วยไปต่างหากก็ได้
เอาใส่ถ้วยไปต่างหาก อยากซด
เอาถ้วยไปต่างหากนะ
เนาะ
น้ำเอาไปต่างหากบ่ได้เอา
คือไปใส่จานว่ะ
บ่ได้
อันนี้ถ้วยนี้มันก็ถือได้ตัก
เอาจานอีกจานนึงเอามาตักอีกสองจานนึง
จับไปลูก
เราจะไปเนี่ยปล่อยซิมก่อน เพิ่นขอกินนำ จักจะวางไหน
เอาเนาะ ปันกันกิน
เออ
มันขออะไรเนี่ย เออ
เอานี้ออก
บ่ ตัวตักไปโลด
เออ แต่ก็จั่งเอาไปทีหลัง เอ้ย คักขนาดบัดนี้ โอ้ แจ่วบ่เผ็ดก็รสเด็ดดีเนาะ เอ้า สิได้ซอยได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย สมาชิกก็บ่ค่อยมาหลายปานใดมื้อนี้ คุณหมอบัดนี้ สุกแล้วเด้อคุณหมอเด้อบัดนี้
เอ้ย คนยังเรื่องคนไทยไอ้ปอ
สมาชิกเขา โอ้ บักโก้ บักเก้ บ่คือบ่มาวะ เอ้า โอ้ย เว้าแล้วมาโลด
เป็น
ดารา ได้การ ได้การ ดารารับเชิญมาแล้ว มา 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 โอ้ย เอากระเป๋าเงินแสนออกก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นปากับหมออัน
กระเป๋าคุณหมอ
เออ กระเป๋าคุณหมอ เออ กระเป๋าเครื่องสำอางเต็มนี้แล้วพี่ น่าแหละเนาะ เออ บาดนี้
อิ่มแล้วกินแจ่วนี่มันแซ่บนะ
แจ่วแซ่บขนาดเรา
คุณน้อยเอ้ย ไปแย่ทางลูกต่อยมันก็มีแย่ต่อยไปกิน
เออ อาหารก็สุก ลูกค้าก็มาพอดี เอ้า เอ้า จัดการ
หอมบาดนี่
มา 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 หัวหน้า
หอมก็หอมอะเนาะ
คักขนาด
แม่เอแต่ก่อนนี่ไลฟ์สด โอ้ย
ย่างออกย่างลองเบิ่ง
บ่ได้ไลฟ์สดแล้ว ฝากติดตามช่องยูทูบเด้
อันค่อยก็ไลฟ์สด
ช่องยูทูบเด้ ช่องยูทูบ
บ่
บ่าวญ้อ
โอ้
สายจ๊วดเด้ เอ้า มาพอดีเลย ปานนัดกัน
อันเท่าไหร่คะนี่ อันเท่าไหร่
อันนี้ 20 ครับ
ซื้อเงินมา 20 บาทก็มีค่ะ
เต็มจอเลยพอดี
หน้ามันเหรอ
ลูกค้าก็มาพอดีพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ เออ คัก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  มา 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 ตาสาย เออ นึ่งไก่มื้อนี้ อัน มื้อเฮาจังเอ็ดคลิป
นึ่งไก่ใส่หยัง
ใส่ซึ้ง
โอ้ แน่นอน แน่นอน โอเค โอเค
<laughs> ยอดบ่ เออ ถึงแล้ว ใส่ซึ้ง ใส่ซึ้ง
เคยกินเหรอสาย
นึ่งไก่สูตรน้ำ
เออ เนี่ยใส่น้ำสูตร
เออ กันมาใหม่ อัน
พระเอก พระเอก
พระเอกรายการเขาจะว่า คำเมิดซอกนี้ซอกหน้าอีกเด้เนาะ
สวัสดีครับแม่
เมียนะ คำเอาเมียเมื่อก็ได้อีกซอกนึง ลูกก็ได้ติ๊กว่า
ถ้าเมียบ่ได้ เอสเลยพัดปัดหมุนปัดหมังแล้ว
เออ คักคักคัก มาดาค่อย
กินในอันหันห้องป้าเก่ามาอยู่นี่เลย ค่อยจะไป
<laughs> อ้าว บัดนี้เสี่ยแขกก็มาพอดีเลยบ้านนี้ สาธุ ครับ อ้าว สวัสดีครับผม มื้อเช้านี้เห็นในลงอันคลิปปลาไปหั่น แต่เสียดายบ่ได้เอากล้องไปนำ ได้ 22 23 โล
มันมีแต่ปลาแม่ไปเหรอ
เออ
ปลาผู้บ่มี
บ่มี
เพราะว่าคือจับเบิ่งมันบ่เห็นไข่ห่ำมัน
เออ
ไป เฮ้ย บ่ออก บ่ บ่ เออ เฮ้ย จะใส่
เอาเป็นสิเด้อบัดนี้ แซ่บไว้ปอ นึ่งไก่สูตรน้ำเนาะ เพิ่นเอิ้นเนาะ ซดน้ำก็ซดแม่นบ่ป๋า
ครับ
นึ่งไก่หยดน้ำ
นึ่งไก่
ตำ
มีน้ำซุปพร้อม
ไก่ใส่น้ำบ่ ข้านดู ข้านดู
ไก่เฮงน้ำ ไก่เฮงน้ำมันนี่
เทิงน้ำมันสองชั้นพุ้นล่ะ
หั่นล่ะ
สองชั้น
อันสงสัยผู้อยู่แคมป์ของได้กิน ฟ้าวมาขนาดนั้นก็ได้เนาะ
ถามก่อนค่อยมาจากเหลือเมื่อกี้
ไก่ห้าหกโตจะนั่งแม่ง
เออย่างมา
ส่งไปเลย ไปเลย ส่งไปพร้อมเลยครับ
ไม่เอา ยกแล้วแม่ สายแก้ผ้านี่นะ
เอาป๋าสิเลยบัดนี้ป๋า
คลิป ปิดคลิป เขาเจ้าท่าอยู่
โอ้ คักแล้ว ลงมือแล้วพี่น้อง
โอ้ย หิวหลายแล้วเด้นี่ มาครบพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
คักคักเบิดว่าซั่น
ตัวก่อนติบข้าวปั้นเถอะ พุทธปั้น
เอาซิมเพิ่นเบิ่งจักคำเลยนะ ป๋าจี้
ตอนกินหลายกระดูกเลยนี่เนาะ วางไว้นี่เนาะ วางนี่ กระดูกอยู่แต่นำหน้าค่อย มันได้กินดีแท้
ยังอยู่ ยังกินถาดอยู่นะ กิน
ถาดอยู่นะ เอากินนะ กินนะ
สิ่งนะ
ฟ้าวกำลังสั่งร้าน
คักพี่น้องเอ้ย
พอดีเหรอ โอเค โอเค
คัก มึงก็แซ่บ
<laughs> จะเขาเหลือ 20 บาท
20 บาท
มึงเราก็แซ่บแล้วเนี่ยล่ะ เปลี่ยนแนวเฮ็ดกินไปเรื่อยๆ พี่น้อง
นี่นะ กินตีนนี่นะ
คนทางหนึ่งก็กินตีนว่าซั่น กินไก่เลยพี่น้องเอ้ย มันกินอย่างอื่นดอก
อันกินนั้นไก่ผู้เด้อ แซ่บเด้อ ไก่แม่บ่กินมันหลายใจ
มา ที่ไว้เอาแก้วมา
ผู้ไก่แม่บ่รู้ปนกันเบิดล่ะ
ตอนไก่อะมันคักมาก
เนาะ มาผู้ไทยก็ว่าแม่ผู้ไทยน่ะ
โอ้ย มันเอาเบิ่งมันพันอันนี้ก่อน มันกระเจ้าน่ะเอาไปสั่งมาลินเสื้อเจาะเสื้อแจกเบิ่งนะ มันแซ่บนำอันนี้ซอ
จังหวะมันก็มีแน่
มีผลเนาะ คำอีสานบ้านเฮาเนาะ
ไปแล้วเนาะ
อีสานบ้านเฮามันต้องมีเด้แบบนี้
โอ้ ก็ธรรมดาแล้ว
บ่แม่นแต่อีสานดอก คนเจ๊ก คนจีน คนเตอแฮ่งกินเนาะ
เดี๋ยวคงมี
นั่งเนาะ
กินกันไป
เป็นไห้พุ้นเด้เขากิน
เออ สั่งเหล้า 10 อีแปะ
เอาป๋าปิดอันคลิปสว่าบ่ไหวเด้อเลย
เหล้า 10 สั่ง
คลิปนี้ก็ลงมือแล้วก็ขอยุติไว้ก่อนนะครับ มีโอกาสหน้าพุ้นล่ะ ถ้ามีแนวอื่นอีกก็สิลงให้เบิ่ง อย่าลืม
กดติดตาม
กดติดตาม
กดไลค์
กดแชร์ กดไลค์ หยังก็กดตีระฆัง โอ้ ตีกระดิ่งเลย หยังก็เอา
ตะไคร้ดิ
ซับโฮสิคือ
ตะไคร้ดิ ซับอยู่
ซับ
ซับอยู่
ตำพร้อม นี่มาใส่อบขึ้น
เออ ต้องมีหัวสิคือใบมะกรูดเด้ ตะไคร้ก็บ่ได้อัน
เอา อย่าลืมนะครับเด้อ กดติดตามเลยนะครับ
อ้าว
โอกาสหน้าจะได้มีแนวแซ่บๆ สิลงให้เบิ่งครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
จวด